สวัสดีครับพบกับผม fenrirwolfen กับ Dead Space ทู Part สิบแปด นะครับ หลังจากที่เราได้ทำการฆ่าบอสไปแล้ว แล้วเราก็ได้ชุดใหม่ Yes man แล้วเราก็ได้ทำการฆ่า ไม่กูพูดไปแล้ว เราเจอเอลลี่ แล้วเอลลี่ก็ตกลงที่จะช่วยเรานะครับ เราก็จะทำการเดินทางไปหาพวกนั้นกัน ทำไมปืนกู reload ไม่ได้ อ๋อกระสุนกูหมดแล้ว กูเปลี่ยนมาใช้ลายกันก่อนแล้วกัน โอเค now what do I do ไปทางนู้น ไปทางนู้นเฉยๆได้ไหม กูว่าไม่ได้แน่ๆเลย ได้เหรอวะ กูจะไม่เจอเลยใช่ไหม
Pod is off the magrail. An engineering work order has been issued.
ขึ้นไม่ได้นะครับ
Ellie!
เอล ลี่
I ran into a snag. It looks like the docking pod that runs to the solar array is floating at the bottom of the shaft.
That figures.
Ah, don't worry. I can fix this. I'm heading outside to have a look.
โอเค กูจะต้องทำการซ่อมลิฟต์นะครับ และกูจะต้องเดินไปข้างนอกเพื่อ อ่ะ เดินไปดูก่อนก็ได้ งี้ อย่านะ งี้ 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 กูติดคำว่างี้จากเพื่อนกูนะครับ ไม่ เออ โอ้ my god มันมีกล่อง ammo ลอยอยู่ด้วย เฮ้ยอาซาตังก็ตัง อะไรวะ Thrust canister shoot red tip to move objects. Wait, what? แล้วกูต้องทำเหี้ยอะไรอ่ะฮึไอเยสอย่างเท่อะแม่งมีอะไรบินผ่านหน้ากูไปด้วยนะครับ แล้วกูควรทำอะไรต่อ กูต้องทำอะไร ต้องดึงไอ้พวกนี้ออกมาแล้วเหรอ ต้องทำอะไร So like what? กูต้องลงไปข้างล่างใช่ไหม แล้วไงวะ เอ่อ ลิฟต์อยู่ชั้นล่างสุด เพราะฉะนั้นกูจะต้องลงไปเช็คชั้นล่างครับ แล้ว ยังไง กูไม่รู้สึกว่ากูปลอดภัยเลย แถวเนี้ย Ripper Blades อะไรวะ เป็นโค้ดนะครับ something แล้วมีอะไร drop มาด้วย Plasma Energy thank you Danger High Voltage เอ่อ กูต้องซ่อมลิฟต์ กูต้องซ่อมลิฟต์ <laughs> กูต้องซ่อมลิฟต์ อืม อืม ตรงนี้หรือเปล่า เฮ้ย power node power node Yeah, I got the power node. เอ่อ มีเสียงไฟช็อตอยู่ข้างล่างกูแล้วครับ กูควรทำอะไรกับตรงนี้หรือไม่ โอเค อ๋อ I see it now. กูต้องทำอย่างนี้หรือเปล่าเนี่ย Objective complete อ่ะ ถูกอะ
Ellie, I've got the elevator repaired. I'm heading up to the array.
นี่คือวิธีการซ่อมลิฟต์ของกูนะครับขอบคุณ
How's Strauss doing?
How do you think he's doing? Can you hear this shit?
He's hallucinating, Ellie. It's part of the sickness.
โอ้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 
This is going to be trouble.
It already is. You just keep moving.
โอเค มีไฟอยู่หน้ากูนะครับ กูจะบินชนไฟฟ้าหรือไม่ แล้วก็มาดูกัน Open yes ตรงนี้มีเฮียอะไรไหม ไม่มีแล้วเนาะไป Let's go ไปขึ้นลิฟต์กัน อืมอืมอืมอย่านะอืมอย่านะอืมอย่านะอืม Come at me bro. เฮ้ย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 มันสปินตัวเข้ามาแล้วก็ฟันหัวกูเฮ้ย Dead dead bitch dead bitch that got killed. เออโอเค ลิฟต์นี้มันกว้างเกินไปนะครับ กูเชื่อว่ามันจะต้องเป็นหนึ่งในกฎเหล็กของเกมผีที่กูจะเจออะไรบางอย่างในลิฟต์นี้แน่ ออกมา ไม่มีเหี้ยอะไรจริงๆหรอ เว้ยผิดคาดเว้ย เว้ยอ้าวกูลอยอยู่ในอวกาศแล้วเหรอ Oh my god where am I I see Saturn กูเห็นดาวเสาร์กูเห็นเหี้ยอะไรเนี่ยของกูเนี่ย กูอยู่ที่ไหนเนี่ย The fuck I mean like what What the fuck ฮึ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 ลงไปไอสัตว์ลงไป อย่าอย่าขอร้องอย่าไม่เอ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 าเออเออเชี่ย กูมีเวลากับออกซิเจนกูแค่นี้แหละ อย่าขอร้องไม่เอา ไป เฮ้อ Reloading Reloading ไม่กูกำลังจะถึงดาวเสาร์แล้วอย่ามายุ่งกับกู ไม่เอาน่ะ โอ้ยเหี้ย อย่าเดี๋ยวกู overload อย่านะครับเดี๋ยวกู overload ไม่เอาไม่เอาหยุด มีเสียงดิ้น Arriving at solar area อ่าอากาศกูพอดีแล้วนะครับ อุ้ยเกือบไปแล้ว <laughs> โอเค and now I'm going to where the fuck am I? Use kinesis to launch canister. อ่ะ อี อีแม่งอี อี อี เอากล่องนี้แหละปาแม่ง ขอบคุณที่เปิดกล่องให้กูนะครับ Locker โอ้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  I like this. Thank you. อ่ะแล้วไงต่อ เราต้องไปทางนู้น แต่เราจะสำรวจกันแถวนี้ก่อน เป็นเรื่องที่ดีไหม ดี ไอเยสเผาไฟ โอ้ไม่ มันมีตรงนี้อีกอันหนึ่ง Fuck yeah. Fuck yeah. Thank you. Force gun ทำไมปืนเยอะจังวะ คือมีปืนหลากหลายให้กูเลือกใช้เหลือเกิน ไม่เข้าใจ แล้วมึงจะให้กูอัปเกรดอันไหน ฮึ อี เออ อ่ะ ไปกันต่อแล้วกัน ไม่มาแล้ว ไหนๆกูก็ได้ปืนใหม่แล้ว โอเค let's go Damn it ไอสัตว์ มึงทำให้กูเสียเลือดฟรีๆเลยกวย What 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 The fuck The fuck the fuck the fuck the fuck <gasps> เมียจ๋า ไม่ใช่
To Solar Array Sigma zero five five.
Please wait what
Proper identification is required. Please wait here. Watchman Howard Phillips
กูต้องรอตรงนี้เหรอ ไม่มั้ง
will be with you shortly.
เหยียบโต๊ะ กูไม่อยากเล่น กูไม่อยากเล่นหมากรุกตอนนี้ กูอยากได้ยา กูอยากได้ยาอย่างแรง I will not wait here. Thank you. อืมที่นี่สวยมาก ที่นี่เหมาะกับการเป็นอีไม่สวยแล้วอีอะไรเนี่ย เอ่อ personal log I want to go home โอเค มึงอยากกลับบ้านไอ้เจ้ามึงเหงาโอเค มึงเหงา แล้วมึงก็เขียนไดอารี่นะครับ นี่คือคนที่เหงา นี่คือบุคคลที่เขียนไดอารี่ และกูก็ <laughs> ตีขามัน เพื่อหากระสุนนะครับ โอ้ มีนกเต็มเลยแถวนี้ นี่คือที่ชมนกใช่ไหม ดีจังเลย กูได้ใกล้ชิดธรรมชาติบ้าง ถึงแม้ว่ากูจะเป็น isaac ที่อยู่ใน Dead Space ก็ตาม เป็นเรื่องที่ดีมาก แล้วเราก็เจอจุด save กันแล้วนะครับ ทำไมจุด save มันช่างเยอะอย่างนี้ แสดงว่ากูจะเจอเหี้ยอะไรไหม แล้ว มึงจะมองกูทำไม อ่ะสแกน สแกน
Rig is not authorized to access this area.
Please step away from the door.
Please step away from the door.
กูไม่ได้รับการอนุญาตให้เข้าประตูนี้ เอ๊ะหรือว่ากูต้องเอาบุคคลคนนั้นมา จะรอดไหมเนี่ยมึง
Rig authorization recognized. Greetings, Station Watchman Howard Phillips.
จริงเหรอ
I hope you slept well.
<laughs> เจ๋งว่า กูต้องใช้ร่างคนมาเปิดประตูนะครับ ขอบคุณมาก และบรรยากาศก็ร้อนมากเลย กูควรไปฝั่งนี้ก่อนไหม กูได้ยินเสียง อ่ะมา มา อยากทำอะไรทำ มา วีด วีดอะไรกูนักหนา วีด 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 อ่ะ เก็บ โอ้ my god แพ็คเลือดใช้ทันที อ่ะ ร้านค้ามีอะไรอัปเดตไหมครับ Dipper Blades Force Gun ไหนดูสิ Force Gun <gasps> โอ้ my god พลังแรงโน้มถ่วง โคตรบ้า และนี่ก็สำหรับปืน เอ่อ ปืนอันนี้ คือ กูควรทำเหี้ยไหม กูควรซื้อ ammo หรือไม่ กูควรนะครับ กูควรซื้อ ammo ยะ ยะ เราเชื่อมั่นในปืนแรกนะครับ เรามีพลังความเชื่อมั่นเหมือนแบบคริสเรดฟิลอะไรอย่างนี้ ในการใช้ปืนแรกต่อไป ไม่มีกระสุนอะไรให้กูเลยจริงๆหรอ แม่งเอ้ย โอเค แล้วก็เดี๋ยวไว้เรามาต่อกันตอนที่เราจะเข้าประตูนี้เข้าไปนะครับ แล้วก็ เอ่อ like favorite share นะชอบ แล้วก็ subscribe เพื่อติดตามต่อนะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อน Fenrirwolfen ไว้พบกันใหม่กับผม ไว้พบกันใหม่กับผม Fenrirwolfen กับ Dead Space ทู part ถัดไปแล้วกันนะครับ และเดี๋ยวขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดี สวัสดีครับ